สวัสดีค่ะพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาหาร้านของหวานนะคะ ซึ่งเป็นร้านปิงชูนะคะ เพื่อนๆเป็นจานมาแบบนี้กันเลยนะ เป็นจานกับ เหล็กนะคะ แล้วก็มีหลายหน้ามากๆเลย และน่ากิน และปั่นมาเนียนมากๆเลยนะคะ มีแบบเป็นเครื่องดื่มด้วย อันนี้ก็จะเป็นโกโก้แบบดาร์กโกโก้แบบ เข้มๆมากเลยนะคะเพื่อนๆ สามารถตามมากินกันได้นะ และไปดูกันว่าบรรยากาศร้านจะเป็นยังไง เมนูเพียบเลยนะคะเพื่อนๆ มีทั้งของหวานเลยนะคะ แบบเป็นปังเย็นก็มีไปดูเลย และร้านนี้นะคะ เปิดคลิปมาก็คือ ชื่อร้านว่าโซยโซยนะคะ เป็นเต้าหู้เย็นเกล็ดหิมะนะคะ มีบราวนี่ปั่นนะคะ มีน้ำ นมสดปั่นนะ ที่นี่เขาจะเด่นปิงชูเต้าหู้นะคะ ต้องมากินกันนะคะ นี่มีหลากหลายหน้ามาก ไม่ว่าจะเป็นหน้าผลไม้นะคะ ตามฤดูกาล หน้าช็อกโกแลต หน้าบราวนี่ คืออันนี้น่ากินมาก เรา เล็งไว้หลายหน้ามาก ราคาก็อยู่ที่ 80-90 นะคะ มี 40-50 ด้วยนะคะ มีหน้าต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพวกปิงชูก็เริ่มที่ต้นที่ 40 บาทนะคะ 60 บาทก็มี 50 บาทก็มีนะคะ พวกบราวนี่ปั่นนี่คือทีเด็ดเลยนะคะ คือเข้มมาก ใครชอบแบบไหน ปังเย็นก็มีนะเพื่อนๆ แต่วันนี้ เราจะสั่งอะไรมากินกันบ้างไปชมกันเลยนะคะ และเต้าหู้ ก็มาเป็นถ้วยแบบนี้เลย เป็นเต้าหู้นมสดนะคะ นี่เมนูนี้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยนะคะ ว่าจะได้อะไรมากินบ้าง ถ้วยแรกสั่งเหมือนแบบตัดต่อเลยทีเดียว อันแรกก็คือเป็นโกโก้ครันช์นะคะ มีเต้าหู้ด้วย แล้วก็นมปั่นมาแบบเป็นปิงชูแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ กินแล้วละลายในปากเลยทุกคน สักแป๊บคงจะหมดจานแล้วนะคะ หมดไว เหมือน ยังไง ไม่ได้ตัดต่อกินไปแล้วมันเพลินนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบกินมากๆก็กินถ้วยเดียวคนเดียว กำลังดี แต่ถ้าใคร กินน้อยนะคะ เพิ่งกินข้าวมาแล้วอยากมากินแค่ของหวานกรุบกรุบกริบกริบถ้วยหนึ่งกิน2คนก็ไม่น่าเสียหายอะไรนะคะกำลังดีนะคะ กินไม่ได้เยอะเกินไป แต่กำลังอร่อยพอดีพอดีเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วคือเต้าหู้ คือนุ่มมากเลยนะคะ และก็ถ้วยที่2ก็มาแล้ว อันนี้เป็นปิงชูเต้าหวย หรือเต้าหู้นะมีเต้าหู้สีขาวๆนี่นะคะ มีสตรอเบอรี่ มีข้าวโพด แล้วก็มีสับปะรดดองนะคะ เป็นดองเชื่อมนะคะ กินรวมกันแล้วคือ อร่อยนะคะ หน้าตาน่ากินแล้วยังอร่อยอีกนะคะ เป็นร้านที่ราคาหลักสิบนะคะ ไม่แรง เป็นราคาเอาใจเด็กนิสิตนักเรียนมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าหากว่าใครนะคะ อยู่ใกล้ร้านนี้นะคะ ก็แวะมาทานได้ อันนี้จะจ้วงให้ดูว่าปิงชูกับเต้าหู้มันจะเด้งดึงขนาดไหน นี่ คืนน้ำลายสักแป๊บหนึ่ง น่ากินมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ใครสายของหวานกำลังหาของหวานกินตามมากินกันได้เลย ร้านนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่บางแสน อยู่แถวแถว ใกล้กับเซเว่นอีเลฟเว่นหลังแหลมทองนะคะเพื่อนๆ สามารถมาทานกันได้ หลายคนอาจจะเคยมา เคยเจอ และเคยรู้จัก หรือเคยทานมาแล้ว ก็พิมพ์บอกกันด้วยนะ ว่าชอบเมนูไหนมากที่สุดนะคะ แล้วเมนูไหนที่มากินบ่อยที่สุดก็พิมพ์มาบอกด้วยนะคะ เมนูไหนเด็ดเลย อร่อยอยากแนะนำก็พิมพ์บอกนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยมากินก็พิมพ์บอกพูดคุยกันใต้คลิปได้ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ อ่านทุกเม้นต์นะคะเพื่อนๆ แม้จะตอบช้านิดนึง แต่ก็ตอบนะคะ บางข้อความคือตอบไปแล้ว แต่อัลกอริทึมมันเป็นอะไรไม่รู้ มัน ไม่ตอบให้นะคะ ถ้าว่างๆนะคะ จัดสรรเวลาได้ เดี๋ยวจะกลับไปตอบเพื่อนๆอีกรอบนึงนะคะ เหมือนมัน ตอบไม่ขึ้นข้อความเป็นอะไร น่าจะหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้ก็พิมพ์บอกกันด้วยนะคะ คืองงมากๆเลย และนี่เราก็กินไปแบบเพลินมากๆ ก็นั่งเมาส์มอยกันเอาหกไปแล้วนะคะ คือชามมันบางเนาะ มันไม่มีน้ำหนัก ตักทีก็ไหลตามโต๊ะไปก็เลอะเทอะกันไป ต้องขออภัยในความ ไม่เรียบร้อยนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็กินกันเพลินๆเมนูต่อมามาแล้ว นั่นคือโกโก้ ปั่นหรือบราวนี่ปั่นนั่นเองนะคะ คือ สีสันน่ารับประทานมาก สีเข้มๆเลยนี่ ชื่อร้านสวยๆ โฆษณาให้เขานิดนึงนะคะ เรามาซื้อกินเองนะคะ ก็มาสนับสนุนพ่อค้าแม่ค้าร้านอร่อยๆให้อยู่ด้วยกันนานๆนะคะเพื่อนๆ นี่จ้วงกันไปเลย แบ่งกันกินนะคะ มากันหลายคน ก็คนละนิดคนละหน่อย พอกระสายนะคะ เพราะดึกแล้วเพิ่งไปตีแบดกันมานะคะ ก็เลยแวะมากินของหวานมาหาข้าวกินกันด้วยนะคะ ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ แล้วเราขอมากินของหวานรอก่อน เดี๋ยวเขาจะตามมาอีกเนาะ นี่ใครที่ กำลังหาร้านปิงชู ราคาน่ารักน่ารักทานกันแถวย่านบางแสน ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำว่าร้านนี้เป็นร้านที่ มากินหลายครั้งแล้ว ถ้าหากว่าใครเคยติดตามกันนะคะ หรือเคยดูคลิปเก่าๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามาได้หลายครั้งแล้ว แล้วก็มีหลายครั้งที่มาแต่ยังไม่ได้ลงคลิป ยังตัดคลิปไม่เสร็จก็มีนะคะ แบบดีเลย์มากๆ นี่เนื้อปั่นมาแบบละเอียดละเอียด พร้อมกับมีบราวนี่บดนะคะ แล้วก็มีบราวนี่ก้อนด้วย คือเข้มข้นมากๆเลยนะทุกคน ถ้าใครที่สายโกโก้ สายบราวนี่ สายนม สายปิงซู ต้องจัดนะคะ ใครที่ชอบแบบนี้ มากันได้เลย เชิญชวนเก่งไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็มีอีกหลายร้านมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ที่บางแสน เดี๋ยวจะทยอยไปถ่าย แล้วก็ทยอยมาให้เพื่อนๆได้กินกัน ได้ชมกัน แล้วก็ตามกันไปได้ และนี่นะคะ ใครที่ เป็นเพื่อนกันเข้ามารับชมกันนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามา ติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ได้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะได้รู้ว่าหนิงเนี่ย ไปร้านไหนไปกินอะไร ไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดหรือมีประเด็นอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พิมพ์บอกแนะนำกันได้นะคะ ก็ทางหนิงก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบ ทำผิดทำถูกทำ ดีไม่ดีอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เราก็จะเป็นช่วงเวลาที่ กินของอร่อยไปด้วยกันนะคะทุกคน ถ้าหากว่าอยากจะให้ไปแนะนำร้านไหนหรือมีร้านไหนที่อยากจะให้พาไปกินนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะคะ ถ้าหากว่ามีโอกาส จะทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าคนไหน แนะนำอะไรไว้นะ เราจะตามไปอ่านนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซอยๆนะครับ ก็เป็นร้านบิงซูนะครับ ก็นี่คือบรรยากาศนะครับนี่บรรยากาศทุกคนนะครับ กลางนะครับนี่ครับพี่น้องนะครับโอเคครับ
กล้องพี่หนิงสวยว่ะ
เดี๋ยวน้องแป๊บนึงนะโอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านซอยๆ
ยังไม่จบอีก
อันนี้พี่ทาพิเกลนะครับ กินมากินบ่อยนะครับร้านนี้บอกเขาไปเราบอกเขาไปดิ
ประจำครับ
ประจำร้านอร่อยมากเลยนะร้านนี้อร่อย เดี๋ยวอันนี้โทรศัพท์คุณหนิงนะครับ คุณหนิงนะครับ KJ นะครับหนุ่มหนิง Channel นะครับก็สามารถติดตามเขาได้นะครับใน YouTube เขาจะชอบไลฟ์สดนะครับ
ช่วงนี้ไลฟ์สดค่ะ
ครับ นิยามได้เลยนะครับ ว่าคนนี้คุยคนเดียวครับ
คุยคนเดียว
มีผู้ร่วมชะตากรรมนะ ผู้ร่วมชะตากรรมอ่ะ ทำอะไรคะ อันนี้ผู้ร่วมชะตากรรมนะสำหรับวันนี้นะ
ไม่ได้ถ่าย
กิฟ อะไร
ชอบ ตั้งแต่คลิปนั้นนะอันนั้นอะ ที่ไปวิ่งอะไรกัน
เห็นแล้วเหรอ
จะไม่เห็นได้ไงโอ้โหมีแต่
วันนี้นะคะมีพรีเซนเตอร์เยอะนะคะ น้องก็มากินด้วยกันแล้วเขาก็มาวุ่นวายไม่ใช่สิมาเกียนนะคะ มาช่วยสร้างสีสันให้ช่องนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย